เอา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  ดิ้นอยู่นั่นแหละ เอาเอาเอาใจเย็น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  <coughs> ขำขำ เห็นแค่นี้ขำ นึกว่าอาจารย์ทำยังไงเนี่ย แหมดูท่านี่โอ้โหแต่งตัวไม่เคยออกศึกออกรบออกอะไร มีอะไรเนี่ยไก่อะไรเนี่ยสะพายย่าม ไม่มีอะไรแล้วครับ นะวันนี้ ครับอยากจะให้พวกเราได้จดจำ จดจำในสิ่งที่พวกเราเคยร่วมสุขร่วมทุกข์ เคยร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหลเดินมาด้วยกัน ความรู้สึก เอ๊ยยังขำอีกยังขำอีกความรู้สึก บางคนยังเห็นอาจารย์เนี่ย หัวเราะ แต่หารู้ไหมครับ อะไรหนอ ที่ทำให้ อาจารย์เป็นแบบนี้ อะไรครับ บอกได้คำเดียว ความรัก ความรักอันสายฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน วันนี้ จากความรู้สึกที่จะมอบให้กับคณะครู ทั้งสามท่าน ที่อยู่ร่วมกันมาตอนนี้ก็จะจากกันไปอีกแล้วนะครับ ความรู้สึกก็อยากให้ท่านทั้งหลาย ได้ระลึกนึกถึงคิดถึงกันวันแห่งความสุขวันแห่งความรัก วันแห่งความที่พวกเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่า นะครับสุดท้ายนี้ก็ทั้งอาจารย์ทั้งสามท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สวัสดิ์ อาจารย์สิริพรอาจารย์สรสิงห์ เมื่ออยู่ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนจากไปก็ขอให้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับที่อื่นๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะเราคือลูกเหลืองเขียวแห่งคีรีวงศ์วิทยา สู้เว้ย